มาครับเชิญมา ผมนี้จะพาพี่น้องทั่วถิ่น มาพบกับอาหารการกิน มาพบกับอาหารการกิน คลื่นมุกดาหารจะพาไปกิน คลื่นมุกดาหารจะพาไปกิน มาสิมาชิม แซบแซบ พี่น้อง เนื้อวัวสดพร้อมข้างในนะครับ นำเนื้อมาใส่ได้บางๆนะครับ ตับครับ ใส่ได้บางๆเช่นกันครับ คันแทนาครับ หั่นเช่นกัน ดอกจอกครับ สไลด์เช่นกัน ผ้าขี้ริ้ว ทำน้ำจิ้ม พริกป่นข้าวคั่ว ผงปรุงรส ผงอูมามินะครับผม ลงไปในชาม ผักชีฝรั่งหั่น ต้นหอมหั่นนะครับ ผักชี ลงไปในชาม น้ำปลาครับ น้ำปลาร้าเล็กน้อยครับ ดีสำเร็จรูปนะครับ น้ำจิ้มขมครับวันนี้ ขมฝุดๆเลยครับ เอาขมฝุดๆนะครับ เติมน้ำต้มสุกสักเล็กน้อยนะครับ ทำน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มของเราวันนี้ครับเป็นน้ำจิ้มขมนะครับ ใส่ดีนะครับ ชิมดูกันครับ สดเลย ได้ที่ได้ใจครับผม ขมฝุดๆเลย เป็นว่าน้ำจิ้มของเรา พร้อมแล้วครับ แซ่บแซ่บพี่น้อง อย่าเอ็ดไปอย่าเอ็ดไป เพราะว่ากินจุนะครับผม สวัสดีครับผมคลื่นมุกดาหารนะครับผม วันนี้พาท่านผู้ชม มาทานเนื้อนะครับผม เนื้อดิบนะครับเนื้อดิบเนื้อวัวพร้อมเครื่องในนะครับ มีตับมี คูคันแทนาดอกจอกแล้วก็ผ้าขี้ริ้วนะครับขออภัยท่านที่ไม่กินดิบนะครับผม ก็ อายุต่ำกว่า13 ปีนะครับผมผู้ปกครองควร แนะนำนะครับผม อย่าเลียนแบบนะครับอย่าเลียนแบบนะครับผมวันนี้พาท่านผู้ชมมา กินจุนะครับผม น้ำจิ้มขมๆนะครับ สุดยอดเลย ผักต่างๆเยอะแยะเลยครับ แตงกวาครับผม แตงร้าน ผักชีฝรั่งครับ ผ้าขี้ริ้วครับ การหินครับ วาซาบิอีสาน วันนี้ไม่ผ่านความร้อนนะครับ <laughs> อาหารสิงโตอาหารสิงโต คันแทนาครับ ตับครับตับ หลายคนกินจุครับผม ขึ้นมื้ออาหารก็จะกินบ้างนะครับ เนื้อดิบเนื้อดิบครับผม โรยด้วย ใบมะกรูดสับนะครับเพิ่มความหอมนะครับ ชิ้นโตๆ นุ่มหวาน <laughs> จีลาวครับ สำหรับท่านไหนนะครับผม ที่ชอบเนื้อแล้วก็ ชอบทานดิบก็ไม่ว่ากันนะครับผม ส่วนท่านใดนะครับ ไม่ทานเนื้อไม่ทานดิบก็ขออภัยนะครับขออภัย แล้วแต่ ชอบนะครับผม ใครใคร่นะครับผมใครใคร่กินดิบกินนะครับ ใครไม่ชอบก็ ไม่ชอบครับผม ต่อไป ใช้ตะเกียบนะครับเพื่อความสะดวก มือบังนะ แกว่งเลยแกว่งแกว่ง แกว่งน้ำจิ้มเลยครับน้ำจิ้มขมของเรา ใส่ดีสดๆนะครับดี สำเร็จรูปครับผมโทษที ขี้เพี้ยเราไม่เอาเพราะว่าไม่ชอบกินขี้เพี้ยนะครับผมชอบขมของดีดีกว่ามั้งผม ตามด้วยครับ ผ่าริ้วผ่าริ้วแกว่งเลยแกว่งเลย <laughs> แกว่งในชามน้ำจิ้มเลยนะครับ กรุบกรอบกรอบกรุบ ที่แล้วครับ วันนี้คลื่นมุกดาหารชวนกินจุนะครับ อยากจะทำมานานนะคลิปนี้นะฮะแต่ไม่มีโอกาสนะครับ วันนี้มีโอกาสแล้วนะครับอยู่บ้านก็ มีโอกาสได้เนื้อมาครับผมเนื้อที่สดนะครับ กินจุกินจุ มันวันก็จะมาครับ เป็นกลางวัน ขออภัย คันแทนาคันแทนา ทำไม่ต่าง บางวันเนาะ ตับสดตับสด นุ่มหวานนุ่มหวาน ขออภัยท่านที่ไม่ทานดิบนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงนะครับผม อย่าคิดอะไรมากมายนะครับ <laughs> แต่คือมุนอาหารทำเพื่อความบันเทิงให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับผม ตับครับตับ นุ่มนุ่มนุ่ม อร่อยมาก ถ้าไปกัดมือตัวเอง ชิ้นนี้ฮะยังไม่ได้หั่น ดอกจอกครับ นี่ก็ดอกจอก พัฒนานี่ไม่ได้หั่นนะครับ กลัวกินไม่หมดนะครับ พาริ้วพาริ้ว ชอบผักชีลาวนะครับ กลิ่นหอมมาก แบบมะยมก็มีนะครับ ผักชีก็มี อย่าทานบ่อยนะครับเพราะว่า ทำให้เกิดพยาธิในลำไส้นะครับผมก็เป็นเรื่องปกติที่กินของดิบนะครับ เป็นคำเตือนนะครับ คืออาหารก็ไม่แนะนำให้ทานนะครับผมแต่ ท่านไหนถ้าชอบทานได้นะครับแต่อย่าบ่อยนะครับแต่อย่าบ่อย เดี๋ยวเกิดพยาธิ ก็จะเปลืองตังค์เปล่าๆนะครับผมเนื้อค่อนข้างจะราคาสูงโลหนึ่งนะครับผม กินได้เป็นบางครั้งบางคราวอย่าบ่อยนะครับผมประมาณนี้นะครับคำเตือน สำหรับคลิปนี้นะครับผม จุเนื้อพร้อมข้างในนะครับ ผมคลื่นมุกดาหารนะครับผม อาหารตรงนั้นและปาร์ตี้ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็อาหารการกิน YouTube Channel ครับผม กดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ ต้องการมากคือการติดตามนะครับผมขอบคุณล่วงหน้านะครับที่จะติดตามนะครับ วันนี้คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับผมแมงวันรบกวนนะครับผม รบกวน ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันคราวหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ